You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
กลับมาอยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ขอพูดถึงรถเล็กที่ขายดีติดตลาด และได้เปิดตัวรุ่นใหม่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอย่างเจ้า PCX 125 Honda PCX ถือเป็นรถสกูตเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศฟิลิปปินส์ โดยรุ่นล่าสุดอย่าง PCX 125 และ PCX 125 ดี เอ็กซ์ ได้ประกาศเปิดตัวในยุโรปไปแล้ว นอกจากนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็มีการเปิดตัว เอ็น แม็กซ์ หนึ่งสองห้า ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของคู่แข่งในยุโรปเช่นเดียวกัน ส่งผลให้ตลาดรถสกูตเตอร์สปอร์ตขนาดกระทัดรัดในยุโรปคึกคักมากยิ่งขึ้น PCX ถือได้ว่าเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังของกระแสบูมในรถสกูตเตอร์ที่มีณปัจจุบันนี้ ซึ่งทำให้รถสกูตเตอร์กลับมามีบทบาทในฐานะยานพาหนะสำหรับเดินทางอีกครั้ง หลังจากที่ขยายไปสู่รุ่นหรูหราในโซนยุโรปที่มีการเปิดตัวเฉพาะรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ในญี่ปุ่นได้มีการเปิดตัวถึง สอง รุ่น ได้แก่รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี และต่อมาก็มีการอัปเกรดรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี พร้อมความจุเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้น รุ่นที่วางจำหน่ายในปัจจุบันเป็นรุ่นที่ สี่ และรุ่นที่ประกาศในครั้งนี้ถือเป็นรุ่นที่ ห้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ประกอบด้วย สอง เกรด ได้แก่ PCX 125 ซึ่งเป็นรุ่นมาตรฐาน และ PCX 125 ดี เอ็กซ์ ที่มีอุปกรณ์ครบครันยิ่งขึ้น PCX 125 รุ่นมาตรฐานถือได้ว่าเป็นวิวัฒนาการโดยธรรมชาติของรถสกูตเตอร์สปอร์ตขนาดกระทัดรัด ในขณะที่รุ่น High-End PCX 125 ดี เอ็กซ์ จะมาพร้อมกับโช้คหลังแบบพิเศษและมีมาตรวัดหน้าจอสี ที เอฟ ที การออกแบบตัวถังใหม่ทั้งหมดทำให้มีความรู้สึกสปอร์ตและดูเป็นรถในเมืองมากยิ่งขึ้น ส่วนท้ายของตัวรถมีดีไซน์ที่เฉียบคม แต่ยังขี่ควบคุมง่าย ควบคู่ไปกับมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ใต้เบาะ คุณสมบัติหลักๆของรุ่นที่ ห้า คือเป็นไปตามข้อบังคับของการปล่อยมลพิษ Euro ไฟว์ Plus ซึ่งเป็นข้อกำหนดใหม่ เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ วาล์ว Smart Power Plus หรือ อี เอส พี Plus ที่ได้รับการเสริมกำลังด้วยการตั้งค่า อี ซี ยู และการอัปเกรดเซ็นเซอร์ โอ ทู ที่เป็นไปตามมาตรฐาน Euro ไฟว์ Plus กระบอกสูบและช่วงชักมีขนาด ห้าสิบสามจุดห้า คูณ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตร เท่ากับรุ่นที่ สี่ และอัตราส่วนกำลังอัดยังคงเหมือนเดิมที่ สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ หนึ่ง เครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ในรอบนี้ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าจุดสอง กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิวตันเมตร และตัวเลขประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร กระบอกสูบออฟเซ็ตช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างลูกสูบและกระบอกสูบ ช่วยส่งพลังงานการเผาไหม้ไปยังเพลาข้อเหวี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอกเหล็กหล่อช่วยลดการบิดเบี้ยวของเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน และความตึงของแหวนลูกสูบช่วยลดแรงเสียดทาน ตัวปรับความตึงโซ่ลูกเบี้ยวไฮดรอลิกช่วยลดการสั่นสะเทือนภายใน ทั้งหมดนี้ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องยนต์ให้ดีขึ้น และยังใช้หัวฉีดน้ำมันลูกสูบซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับในรถวิบาก อย่างรุ่น ซี อาร์ เอฟ สี่ห้าศูนย์ อาร์ ซึ่งมีส่วนช่วยรักษาประสิทธิภาพการระบายความร้อน ช่วยเร่งเวลาจุดระเบิดเพื่อป้องกันการเผาไหม้ที่ผิดปกติ เช่นการน็อก ในส่วนของ Starter เอ ซี จี แบบไร้แปรงถ่าน ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ติดอยู่กับปลายเพลาข้อเหวี่ยงโดยตรง และทำหน้าที่เป็นมอเตอร์สตาร์ทและไดชาร์จไปในตัว คุณสมบัติอื่นๆ ได้แก่กลไกการหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติ ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานและรักษาสิ่งแวดล้อม และระบบ เอส เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control ที่ควบคุมแรงฉุดลากของล้อหลัง เมื่อ เอช เอส ที ซี ลดการหมุนของล้อกระทันหัน ไฟสัญญาณตัว ที บนแผงหน้าปัดจะกระพริบ และระบบจะปิดลงโดยสมบูรณ์ เฟรมตัวถังเป็นเหล็กกล้า แบบท่อที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ซึ่งทำให้มีความทนทานและควบคุมได้คล่องตัวยิ่งขึ้น ฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า มิลลิเมตร เท่ากับรุ่นที่ สี่ แต่ปรับปรุงมุมแคสเตอร์เล็กน้อยจาก ยี่สิบห้าจุดสาม องศา เป็น ยี่สิบหกจุดห้า องศา และปรับระยะเทรลจาก เจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร เป็น แปดสิบ มิลลิเมตร โช้คหน้ามีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร และโช้คหลังเป็นแบบคู่ ส่วนในรุ่น ดี เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นท็อป มาพร้อมกับโช้คหลังที่มี sub tank มีถังเก็บน้ำมันแยกต่างหาก สำหรับขนาดล้อยังคงเท่าเดิมกับรุ่นที่ สี่ คือ สิบสี่ นิ้วที่ล้อหน้าและ สิบสาม นิ้วที่ล้อหลัง และขนาดยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ที่ล้อหน้า หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม ที่ล้อหลัง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกหน้าและหลัง โดยดิสเบรกหน้าเป็นคาลิเปอร์สองสูบ และดิสเบรกหลังเป็นคาลิเปอร์หนึ่งสูบ ทำงานร่วมกันกับจานดิสขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร การออกแบบได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ด้วยไฟหน้า แอล อี ดี อันโดดเด่น ที่สร้างขึ้นรอบรูปทรงไฟตัว วี มีแฟริ่งด้านหน้าที่พองออกและกระชับบริเวณเอว และเมื่อจับคู่กับกระจกบังลมสีดำ จะช่วยป้องกันลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับรุ่นมาตรฐานใช้หน้าจอ แอล ซี ดี แต่ในรุ่น ดี เอ็กซ์ ใช้หน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่ช่วยลดแสงสะท้อน โดยมีการปิดช่องว่างระหว่างกระจกหน้าจอและหน้าจอ ที เอฟ ที ด้วยเรซิน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน iOS และ Android ผ่านแอปพลิเคชัน Honda RoadSync ได้อีกด้วย สวิตช์แบบสลับสี่ทิศทางด้านซ้ายมือ ช่วยให้คุณใช้งานระบบนำทางแบบเลี้ยวต่อเลี้ยว และฟังเพลงผ่านหูฟังบลูทูธติดหมวกกันน็อกได้ รวมทั้งยังสามารถใช้งานเมนูต่างๆบนมิเตอร์ได้อีกด้วย มาต่อกันที่ใต้เบาะ ใต้เบาะรอบนี้มีพื้นที่เก็บของสัมภาระขนาดใหญ่ สามสิบจุดสี่ ลิตร และช่อง ยู เอส บี Type C ในกล่องเก็บของ นอกจากนี้ยังมีกุญแจอัจฉริยะที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับกล่องท้ายรถอัจฉริยะขนาด สามสิบห้า ลิตร ที่เป็นอุปกรณ์เสริมได้ ยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆอีกมากมาย ให้เลือกใช้เพื่อเพิ่มการใช้งานของ PCX ได้ดียิ่งขึ้น อาทิเช่นกระจกบังลมแบบยาว ที่ช่วยป้องกันลมได้ดียิ่งขึ้น PCX 125 และ PCX 125 ดี เอ็กซ์ ซึ่งมีดีไซน์และอุปกรณ์ที่น่าดึงดูดใจนั้น จะเปิดตัวในประเทศฟิลิปปินส์ในรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี เช่นเดียวกัน โดยรุ่น หนึ่งสองห้า คาดว่าจะเปิดตัวในงาน Motorcycle Show ในฤดูใบไม้ผลิหน้า ส่วนรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ อาจจะเปิดตัวในภายหลังเล็กน้อยเท่านั้น ในส่วนของการออกแบบ ถือว่า PCX รอบนี้ได้รับการปรับปรุงไฟหน้าแบบใหม่ และยังคงให้ความรู้สึกโดดเด่นเช่นเดียวกับ PCX ที่ผ่านมา การออกแบบที่ใช้เส้นตรงเป็นพื้นฐาน จะดูโดดเด่นมากเมื่อมองจากแนวทะแยงมุมด้านหลัง และเมื่อมองจากแนวด้านหน้าและด้านหลัง จะเห็นว่าช่วงเอวแคบลง แต่ช่วงบนและช่วงล่างมีปริมาตรมากขึ้น มุมมองด้านข้างที่ให้ลุคเฉียบคม แฮนด์จับที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมและเบาะนั่งสบาย ให้ท่าทางการขับขี่ที่เป็นธรรมชาติ ในส่วนของสีรอบนี้มาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะครับ สีขาว Pearl Snowflake White ถือเป็นสีประจำรุ่นของ PCX ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด สี Pearl Aldous Blue ทู เป็นสีฟ้าเคร่งขรึม สี Matte Dim Grey Metallic เป็นสีเทาอ่อนที่ช่วยเน้นการออกแบบ สี Matte Galaxy Black Metallic เป็นสีดำเรียบๆ ในส่วนของราคายังไม่มีการเปิดราคาออกมาเป็นทางการ แต่คาดว่าจะไม่ต่างจากเดิมมาก สำหรับประเทศไทยในรุ่นของ PCX คาดว่าจะเป็น PCX 160 นะครับที่เข้ามาวางจำหน่าย และทั้งหมดนี้ก็คือ PCX 125 ที่ได้รับการเปิดตัวไปในสัปดาห์ที่แล้วกับงาน EICMA สองพันยี่สิบสี่ ในส่วนของราคาคาดว่าอาจจะเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีการอัปเกรดในส่วนของรุ่นหน้าจอที่เป็น แอล ซี ดี ที่จะมีมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คอัพหลังที่มี sub tank มาด้วย หากใครชื่นชอบข่าวสารวงการยานยนต์ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.